การใช้ชีวิตในโลกนี้นะครับ ถ้าคุณปฏิเสธไม่เป็นนะครับ ตายลูกเดียว สวัสดีครับ ผู้ชมผู้ฟังที่รักครับ วันนี้วิธีการแก้ปัญหาชีวิตเราจะมาคุยกันในหัวข้อ ในโลกยุคปัจจุบันนะครับ หรือในทุกยุคทุกสมัยนั่นแหละ ถ้าคุณปฏิเสธไม่เป็น พูดคำว่าไม่ไม่เป็นเนี่ยนะครับ ตายลูกเดียวนะครับ บอกไว้ชัดเจนเลยนะครับ ผู้ชมผู้ฟังที่รักครับ ในชีวิตของคนคนหนึ่งเกิดมา คุณไม่สามารถเอาใจทุกคนในโลกนี้ คุณไม่สามารถทำให้ทุกคน เจ็ดพัน ล้านคนในโลกนี้ ถูกใจพอใจชื่นชมคุณได้หมดหรอกครับ ในความเป็นจริงเนี่ย แต่ละคนที่เขามองคุณเนี่ย มันก็มองสะท้อนมาจากมุมมองหรือประสบการณ์ชีวิตของเขาแต่ละคนนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องเดียวกันที่คุณทำเนี่ย บางคนอาจจะเห็นแล้วบอกว่าโอ้แย่ ไม่ได้เรื่องเลย แต่ในขณะที่อีกบางคนอาจจะบอกโอ้คุณทำได้ดีนะ สิ่งที่คุณทำนี้มีประโยชน์ แล้วก็ยังมีอีกหลายๆคน มองเรื่องคุณทำแล้วก็ผ่านไปแล้วไงอ่ะ ไม่ได้สนใจอะไร เพราะฉะนั้นในทุกๆครั้งที่คุณพูด หรือคุณคิดอะไรออกไป ให้คนอื่นทราบ หรือคุณทำอะไรออกไป มันจะมีคนอยู่สามกลุ่มเสมอ ก็คือเห็นด้วยชอบนะครับ ไม่เห็นด้วยไม่ชอบ แล้วก็เฉยๆ และในขณะเดียวกันกับสิ่งที่เขาโยนความเห็นความรู้สึกมานั้นนะครับ กรณีแรกถ้าเขาไม่ชอบ แล้วคุณจะต้องไปคอยเอาใจเขา ทำตามต้องการความต้องการของเขาซะทุกอย่าง คุณปฏิเสธไม่เป็น คุณจะต้องทำให้ทุกคนตลอดเวลา จนคุณไม่มีเวลาพักผ่อน ไม่มีเวลาของตัวเอง วันหนึ่งนะครับ ที่มีชายคนหนึ่ง ครอบครัวเขาฐานะยากจนมาก สุดท้ายเขาเหลือลาอยู่ตัวหนึ่ง ก็จำเป็นต้องเอาไปขายเพื่อจะเลี้ยงครอบครัวแล้ว เพราะครอบครัวไม่มีอาหารกินในช่วงฤดูหนาวแบบนี้ ขณะที่ชายจูงลาไปที่ตลาดเพื่อไปขายเดี๋ยว เพื่อนบ้านเดินสวนมาก็บอก เอ้า ลุง เอาลาไปไหนเนี่ย ลุงบอก เอ้า ฉันจะเอาลาไปขาย ครอบครัวฉันจะอดตายแล้วไม่มีกินแล้ว บอกขำใหญ่เลย <laughs> คุณลุงนี่ทำไมโง่จังเลย เอาลาไปขายทำไมไม่ขี่ลาไปให้สบายล่ะ มีลาไม่รู้จักใช้เนี่ย อะ ก็จะเอาไปขายแล้วก็ขี่มันไปสิ จะได้ไม่ต้องเดินให้เมื่อย ลุงว่าเออจริง ทำตามที่เขาว่าขึ้นไปขี่ลา ขี่ลาไปสักพักหนึ่ง เจอเพื่อนบ้านอีกคนสวนทางมา อ้าวลุงจะไปไหนอะ เนี่ยกำลังจะขี่ลาไปขายที่ตลาด ตายแล้วลุง เพื่อนบ้านทัก ลุงทำอย่างนี้ได้ไง ลุงจะเอาลาไปขายในตลาดอยู่ตั้งไกลนะ ลุงจะเอาลาไปขายลุงต้องให้ลาลุงเนี่ยมันสดชื่นกระปี้กระเป๋าเขาพาวิ่งวิ่งได้ลุงไปขี่มันตัวลุงก็หนัก กว่ามันจะพาลุงไปถึงตลาดมันก็เหนื่อยหอบแล้ว โอ้โห แล้วลาเหนื่อยหอบลาแก่งี้ ราคาตกหมดเลยแทนที่จะจูงมันไปให้สดชื่น นะครับ ลุงก็เออจริงเว้ย ลาแก่เหนื่อยหอบ ไปอยู่ในตลาดมันจะขายไม่ค่อยได้ราคาลุงก็ลงมาก็เดิน จูงลาต่อไป อีกคนหนึ่ง เดินสวนมา อ้าวลุงจะไปไหนอ้าวลุงจะเอาลาไปขาย โอ้โหลุงนี่ ลุงจะเอาลาไปขายทำไมลุงจูงให้มันเดินไกลขนาดนี้ล่ะ ไม่หา เกวียนหารถเข็นอะไรให้ลามขึ้นไปอยู่บนนั้นแล้วลุงก็ดันรถเข็นไปมันจะได้ไม่เหนื่อย นะครับ เพราะฉะนั้นสุดท้ายลุงตามเอาใจทุกคนไหวไหมครับ แต่ละคนต่างความคิด ที่พูดนี้ ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ฟังใครนะครับ แต่การรับฟังความเห็นคำเสนอแนะหรือข้อเสนอของใคร เราจะต้องไตร่ตรองด้วยสติซะก่อน แล้ว มั่นใจตัวเองด้วยว่าเราไม่สามารถเอาใจทุกคนได้ แล้วเรามาพิจารณาในความพร้อมของตัวเราเองปัจจัยภายในของเราเองปัจจัยภายนอกของเราเอง ว่าเราเหมาะสมทำเรื่องนั้นมากหรือน้อยแค่ไหนอย่างไร นะครับแล้วในหลายๆครั้งการที่คุณปฏิเสธออกไปนั้นกลับกลายเป็นการช่วยเหลือผู้อื่นนะครับ อย่าเข้าใจว่าการตอบรับแล้วมันจะดีเสมอไป ในกรณีของคุณพ่อคุณแม่ การที่คุณเอาใจลูกไปซะทุกเรื่อง นั่นคือการทำร้ายทำลายลูกในอนาคตนะครับ เพราะเขาจะรู้สึกว่าชีวิตเขาง่ายดายไปหมดขออะไรต้องได้เสมอ ออกปากอะไรจะต้องสำเร็จ แล้วในชีวิตจริงมันมีอย่างนั้นไหมครับ ในชีวิตจริงมันมีอีกหลายเรื่องราวที่เราจะต้องผิดหวัง ที่เราจะต้องเรียนรู้กับความไม่ถูกใจ ที่เราจะต้องเรียนรู้กับคำตำหนิหรืออุปสรรคขวากหนามต่างๆเพราะฉะนั้นสำหรับคุณพ่อคุณแม่ การที่คุณรู้จักปฏิเสธลูกในสิ่งที่เหมาะควร พร้อมทั้งคุณให้ความเข้าใจความรักและคำชี้แจง เป็นสิ่งที่ดีงามครับ หรือในทางตรงข้ามถ้าคุณจะสนับสนุนลูกของคุณหรือคนที่คุณรัก คุณก็สนับสนุน ทั้งด้วยหัวใจและสมองควบคู่กันไปให้สมดุล สมองก็คือสติปัญญาความคิด หัวใจก็คือความรักความเมตตาของคุณ ให้มันสมดุลเสมอกัน เพราะมนุษย์ไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ด้วยหัวใจหรือเพียงสมอง ทั้งหมดเป็นองค์รวมของชีวิต มันจะต้องก้าวไปพร้อมๆกัน นะครับสำหรับหลายๆคนที่เจอมากเลยคือเพื่อนยืมเงินคนรู้จักยืมเงิน สำหรับเพื่อนหนุนใจนะครับไม่ใช่บรรทัดฐานนะ ผมบอกไว้เลยตลอดทั้งชีวิตผม ผมมีทรัพย์อยู่เท่าไหร่ผมจะประเมินก่อน และผมจะประเมินเพื่อน หรือคนที่มาออกปากนั้นว่ามีความหมายคุณค่ากับผมอย่างไร นะครับ ถ้าผมมีทรัพย์มาก แล้วเพื่อนที่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดเดือดร้อน ผมจะตัดใจช่วยไปเลยโดยบอกว่าอันนี้เราช่วยเพื่อนเลยนะในจำนวนนี้ไม่ต้องคืนนะเพราะเราเป็นเพื่อนรักกัน ถ้าวันหนึ่งอยู่ดีขึ้น อยู่อยากจะทำอะไรให้เราคุณอยากจะทำอะไรให้ผมคุณกลับไปช่วยเหลือคนที่ลำบากกว่าก็ได้หรือเราแวะ เวียนมากินข้าวพูดคุยกันเราก็มีความสุขแล้ว เพราะฉะนั้นในชีวิตของผม ผมให้ไปเลยนะครับในจำนวนที่ผมมีกำลังแต่ผมไม่ได้ให้ยืม ให้เปล่า เพราะทั้งชีวิตเราเห็นมาแล้วว่าการให้ยืมแล้วเราสูญเสียเพื่อนบาดหมางน้ำใจกัน แต่การให้ไปเลยนั้น เท่าที่กำลังเรามีอย่างน้อยเราก็ได้ช่วยเหลือเขาดีที่สุดเท่าที่ เราสามารถให้ได้แล้ว และในขณะเดียวกันถ้าเราไม่พร้อม ก็มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องปฏิเสธในการให้ยืมเงินนั้น แต่การที่เราไม่ได้ให้เพื่อนยืมเงินหรือคนที่รู้จักหรือคนที่มาออกปากยืมเงิน ไม่ได้หมายความว่าเราอับจนหนทางที่จะช่วยเหลือเขานะครับ เรายังสามารถช่วยเหลือด้วยการให้วิธีการทำมาหากิน ให้ช่องทางการเงินทำเงินกับเขาให้เครือข่ายคนรู้จักที่จะช่วยเหลือสนับสนุนเขา ลงทุนลงแรงด้วยกำลังกายของเราสติปัญญาของเราไปช่วยเหลือเขา นะครับรวมถึงการรับฟังความทุกข์ยากลำบากของเขา นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุด เราให้ความเห็นอกเห็นใจและอยู่เคียงข้าง เขาซึ่งกำลังยากลำบากอยู่ เพราะฉะนั้นการช่วยเหลือมีได้หลายๆทาง นะครับแต่ถ้าคุณปฏิเสธไม่เป็น ชีวิตล่มสลายแน่นอน ไม่ช้าก็เร็ว เพราะฉะนั้น คุณต้องรู้จักปฏิเสธ แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตนะครับ ไม่ใช่การปฏิเสธผู้อื่นนะครับการปฏิเสธผู้อื่นในเวลาที่เหมาะสมก็เป็นสิ่งสำคัญ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตคือ การที่คุณรู้จักปฏิเสธกิเลสในใจของคุณเอง คุณรู้จักปฏิเสธตัวคุณเองเมื่อคุณมีโทสะ เกรี้ยวกราดคิดจะทำร้ายทำลายคนอื่น คุณต้องรู้จักปฏิเสธอารมณ์ของคุณ ถ้าคุณคิดจะละเมิดล่วงเกินผู้อื่น คุณต้องรู้จักปฏิเสธ อารมณ์ของคุณ จะรู้จักปฏิเสธได้ยังไงครับหายใจเข้า หายใจออกผ่อนคลาย เรียกสติหนึ่งครั้งคุณจะกลับมารู้ตัวหนึ่งครั้ง เอ้ย นี่เรากำลังพูดทำร้ายจิตใจคนที่เรารักนะ กัดฟันไม่พูดเดินออกมา ไปเดินเล่นล้างหน้าล้างตา ไปทำกิจกรรมอื่นก่อน นี่คือการยับยั้งชั่งใจตัวเอง นะครับ หรือถ้าคุณรู้ว่าทำสิ่งเหล่านี้ไปแล้ว คนอื่นเขาจะเสียหายทุกข์ใจ หายใจเข้า เบิกบาน หายใจออกเบิกบาน เพียงแค่หนึ่งลมหายใจแรก มันจะช่วยเรียกสติคุณ และคุณทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆ นะครับ แล้วเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนบรรยากาศ การยับยั้งชั่งใจก็จะเกิดขึ้น นอกจากนั้นแล้วการปฏิเสธตัวเองยังหมายถึงว่า คุณซื้อเวลาให้ตัวเอง ไม่รีบที่จะคิดพูดทำใดๆลงไปทันที เลื่อนมันออกไปอีกหนึ่งชั่วโมง หนึ่งวัน หนึ่งสัปดาห์ก็ได้ ในสิ่งที่คุณไม่มั่นใจ แล้วทบทวนไตร่ตรองหาที่ปรึกษาให้ดีก่อน แล้วค่อยลงมือทำ ด้วยวิธีการเหล่านี้นะครับ ด้วยการรู้จักปฏิเสธทั้งคนอื่นและปฏิเสธ สิ่งเลวร้ายในใจของตัวเองเหล่านี้ จะทำให้คุณใช้ชีวิตอย่างสุขสงบร่มเย็น ถ้าชอบกดไลค์กดติดตามนะครับ กดแบ่งปันให้กับคนที่คุณรัก แล้วเราจะพบกันอีกเมื่อคุณต้องการ ขอให้ความดีที่เราทำมาทุกๆท่านหนุนส่งให้คุณก้าวผ่านพ้นทุกอุปสรรค นะครับ แล้วก็สำเร็จในสิ่งดีงามที่คุณมุ่งหมายไว้ มีความสุขอยู่กับทุกๆปัจจุบันขณะครับ สวัสดีครับ